สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เมนูสร้างเงินล้านนะคะ วันนี้นะคะครูพิมพ์นะคะจะมาชวน คุณผู้ชมนะคะ ต้มเบสชาไทยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตร 1,500 ml นะคะ หรือลิตรครึ่งนะคะ อันดับแรกนะคะ ต้มน้ำให้เดือดจัดนะคะ แล้วอัตราส่วนใส่ชาตรามือนะคะ ถุงสีทองและถุงสีแดงนะคะ อัตราส่วน1:1นะคะ ลงไป 45 กรัมนะคะ ต้มให้เดือดนะคะ คนนะคะแล้วจับเวลานะคะ 1-2 นาทีนะคะ คนชานะคะในน้ำเดือดจัดๆนะคะ ก่อนจะทำการปิดฝาปิดไฟและปิดฝาและอบชาต่ออีก 25 นาทีนะคะ ก่อนที่เราจะไปกรองนะคะ เก็บชาไว้ใช้นะคะ ใน วันต่อไปนะคะ ชานี้สามารถเก็บได้ถึง 2 อาทิตย์เลยนะคะ เราสามารถเอาไปทำเป็นชาผลไม้หรือว่าชานมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ หลังจากครบเวลาแล้วนะคะ เราจะทำการกรองนะคะ และกรอกใส่ขวดแล้วเตรียมแช่เย็นนะคะ เราไปดูขั้นตอนต่อไป
นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำชาไทยนะคะ หลังจากที่เราต้มแล้วก็อบชาจนครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะใช้ถุงกรองนี่นะคะ ในการกรองชานะคะ เมื่อเรากรองชาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เราบีบเอาน้ำนะคะ อย่าใช้มือบีบนะคะ ใช้ที่คีบแบบนี้นะคะ บีบเอาน้ำชาออกให้หมดเลยนะคะ แล้วเราก็พักชาตอนนี้พักชานะคะ ไว้จนเย็นสนิทละ ตอนนี้ก็จะเก็บนะคะ ใส่ขวดนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นนะคะ ก็สามารถเก็บไว้ได้นานเลยนะคะ การที่เราต้มเบสชาไว้แบบนี้ค่ะ ยิ่งเราบ่มไว้แช่เย็นไว้ข้ามคืนนะคะ ความเข้มข้นของน้ำชาเขาก็จะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะยิ่งทำให้รสชาติชาของเราอะค่ะ มีความเข้มข้นหอมนะคะ โดยที่เราทุนนะคะ แต่ความเข้มข้นและความหอมของชานะคะ เราจะได้แบบเต็มๆเลยนะคะ ทำให้เราลดต้นทุนค่ะ ถ้าเราชงเป็นแก้วต่อแก้วโดยการชักชานะคะ เราก็จะใช้ชาเยอะกว่าการต้มเบสชาแบบนี้นะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ลิตรครึ่งนะคะ เดี๋ยวครูพิมพ์นะคะจะเขียนสูตรเต็มๆให้นะคะ ที่แบบ 5 ลิตรนะคะ แล้วก็จะเอามาชงเป็นเมนูชานมและชาผลไม้นะคะ ให้ดูนะคะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำชาที่เข้มข้นมากนะคะ ดูสีเขาสิคะ เขาจะมีความเข้มข้น และเราจะใช้ชาในปริมาณที่น้อย และเราต้มแบบนี้นะคะ ทำให้เราลดต้นทุนค่ะ และชามีความหอมเข้มข้นเป็นเอกลักษณ์นะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ